อุ้ยสวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะหมวยเรต้องขอเรียบร้อยสักนิดนึงค่ะเพราะว่าจะพามาดูงานเลี้ยงนะคะกลุ่มม้ามังกรสวปอมสรุ่นที่7ค่ะซึ่งงานนี้นะคะจัดโดยแม่งานใหญ่นั่นก็คือกลุ่มสวปอมสรุ่นที่6นั่นเองแต่งานนี้ไม่ธรรมดานะคะคุณผู้ชมเพราะว่าตอนนี้หมวยเรอยู่บนเรืออังสนาค่ะที่เป็นเรือสำราญของกองทัพเรือบรรยากาศแบบนี้นี่จะหาชมได้ยากมากเลยนะคะที่จะได้ล่องเรือสำราญแล้วก็ชมริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาไปพร้อมๆกันค่ะ
กิจกรรมรับน้องของหลักสูตรการบริหารจัดการด้านความมั่นคงขั้นสูงของสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสวปอมส ได้เริ่มดำเนินการตั้งแต่รุ่นที่ 1 และเป็นธรรมเนียมสืบทอดกันมาถึงรุ่นปัจจุบันรวมกว่า 7 ปีแล้วค่ะ โดยแบ่งการจัดกิจกรรมตามกลุ่มต่างๆทั้งหมด 8 กลุ่ม
กลุ่มหนึ่งเรียกว่ากลุ่มม้ามังกร เป็นม้าด้วยเป็นมังกรด้วยนะครับ ก็เป็นพี่ของมศ7กลุ่มม้ามังกรเหมือนกัน เขาก็รับพี่รับน้องกัน ทำไมถึงต้องรับพี่รับน้องกันก็เหมือนกับรับน้องใหม่นะครับ ก็รักใคร่ ผสมผสานกันรู้จักกันดีแล้วก็รักกันมากขึ้น พบปะกันมากขึ้น ก็จัดการรับรองพบปะกันนะครับการพบปะกันไม่ใช่มาสนุกสนานเฮฮากันเฉยๆมาแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดกันนะครับ ม้ามังกร6เนี่ยรักม้ามังกร7มาก ก็จัดรับน้องใหม่กัน ด้วยความรักที่มีอยู่ต่อกัน เพราะฉะนั้นความรักนี้จะยั่งยืนไปอย่างน้อยก็อีก 2,000 กว่าปี นะครับ <laughs> นะครับ แล้วก็ธรรมเนียมประเพณีนี้เป็นธรรมเนียมประเพณีซึ่งเรา ชาวสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรยึดถือเป็นหลักว่าพี่น้องต้องรักใคร่กัน คนไทยต้องรักใคร่กันทั้งแผ่นดิน เพื่อที่จะทำให้บ้านเมืองของเราเจริญมั่นคง
สำหรับกิจกรรมในค่ำคืนนี้นอกจากจะได้ล่องเรืออังสนาชมสองริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาตั้งแต่สะพานกรุงธนบุรีจนถึงสะพานพระราม 9 แล้วยังมีอาหารเลิศรสให้บริการแก่สมาชิกกลุ่มม้ามังกรและแขกพิเศษทุกท่านพร้อมดนตรีบรรเลงกิจกรรมร้องเพลงเต้นและรำวงสนุกสนานเพื่อให้เข้ากับการแต่งกายด้วยชุดไทยและผ้าไทยค่ะ
ม้ามังกรมศ6นะคะ เราตั้งใจที่จะจัดงานรับน้องมศ7เป็นพิเศษเลยนะคะ เนื่องจากเรามานั่งเรือ อังสนาซึ่งก็เป็นเรือที่สำคัญแล้วก็มีประวัติศาสตร์นะคะ เราก็เลย ใช้ธีมที่ว่าเราจะใส่ชุดไทยนะคะ ซึ่งก็มีทั้งไทยประยุกต์ไทยโบราณนะคะ แล้วก็ไทยจักรีค่ะ ซึ่งเราคิดว่า พี่ๆม้ามังกรมศ6และมศ7ก็สวยๆทุกคนนะคะ เราอยากจะให้แต่งชุดไทยเพื่อที่จะเป็นการรณรงค์ให้คนไทยเริ่มที่จะมาใส่เสื้อไทยค่ะ
กิจกรรมพิเศษสุดในวันนี้ได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดสมาชิกกลุ่มม้ามังกรที่เกิดในเดือนแห่งความรักและได้รับเกียรติจากพลเอกจรัญ กุลวณิชนายกสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์อวยพรเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดค่ะ
Happy birthday to dear one. Happy birthday to you.
งานเลี้ยงต้อนรับกลุ่มม้ามังกร สวปอมศ7ครั้งนี้บรรยากาศอบอวลไปด้วยความรักจากพี่น้องและเพื่อนๆในกลุ่มที่มาร่วมกระชับความสัมพันธ์ทำให้เกิดความรักความสามัคคีกันของนักศึกษาสวปอมศมากยิ่งขึ้นค่ะ